สวัสดีครับผมนโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับวันนี้ผมอยู่กับ รอก spinning อีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ เรียกได้ว่า สวยไหมสวยไหม แหม สวยและเบา <laughs> และดีและลื่นด้วยนะฮะจากค่ายเรียวบินะครับ เราเรียกมันว่ารุ่น X อะไรวะ <laughs> บางคนก็เรียก Exima นะ Exclusima Exclusima อะไรประมาณนี้นะ S ซิมาอ่ะผมให้เรียกว่า Exclusima แล้วกันนะ Exclusima Exclusima นะเขาก็ตั้งชื่อมาให้เราเรียกยากๆเสมอนะเร็วพี่ <laughs> เอาเรียกว่าแค่จะเรียก Exima ก็ได้นะไม่ว่าอะไรนะ นะครับเป็นรุ่น แอล ที เขาบอก แอล ที คืออะไร แอล ที L ก็คือ light light ที่แปลว่า เบานะฮะ T ก็ touch touch ที่แปลว่า แข็งแรงอ่ะแข็งแรงบึกบึนนะฮะเป็นรอกจากญี่ปุ่นอีกแล้วนะจ้ามาจาก ญี่ปุ่นเลยอ้าวเรียวบีนะฮะตัวนี้ทำมาห้าเบอร์เป็นรอก spinning ที่ใช้งานได้สองน้ำทั้งน้ำจืดและก็น้ำเค็มนะครับเพราะว่าเราให้ไปเลยสีลูกปืนแบบกันน้ำเค็มสีลูกปืนจริงๆนะแบบว่าเปิดมาแล้วเจอลูกปืนจริงๆนะนะครับย้ายแขนซ้ายขวาได้นี่เป็นแขนเกลียว สีเงินตัดสีแดงแบบนี้นะหลายคนอาจจะคุ้นๆเหมือนกับเอ้ยเหมือนรอกรุ่นหนึ่งเลยที่มีราคา ค่อนข้างสูงกันนะนี่นี่แขนเกลียวแบบนี้นะ อ่ากล้องดึงมายันไส้เลยมา มา แล้วก็ย้ายแขนซ้ายขวาได้อีกข้างหนึ่งเป็นเป็นปิดกันฝุ่นนะครับ spool เอ อาร์ ซี ตีไกล นะ เอ อาร์ ซี เป็นแบบไหนนะโรดนี่ไง วับ นี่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 ตรงนี้เขาเรียก เอ อาร์ ซี นะยิ่งดียิ่งดียิ่งตีไกลนะครับแล้วก็แขนกว้างโรเตอร์แข็งแรงมือกระดาษตากผ้าเลยนะแล้วก็เรียวบีทุกวันนี้ นะไม่ได้แข็งแรงอย่างเดียวนะครับสวยด้วยนะครับนี่มีด้วยกันห้าเบอร์เบอร์พันที่จะปลอมตกสปิวได้นะฮะแล้วก็ spool ลึกไม่มี spool ตื้นนะรุ่นนี้เบอร์สองพันก็ ใช้งานเหยื่อสดเหยื่ออะไรทั่วไปได้ทีนี้เบอร์สามพันเราจะเปลี่ยนแบบนี้นะ นะสามพันสี่พันห้าพันนะฮะ jigging อ่าวไทยตกสวายแข่งได้นะฮะเบอร์สี่พันก็เก็บสายได้มากกว่านิดนึงในขนาดเท่ากันแต่มันเก็บสายได้มากกว่า spool มันลึกกว่านิดนึง นะครับเบอร์ห้าพัน spool ลึกก็ไปอีกนะแต่ body ก็เห็นไหมเท่ากันสมัยนี้เบอร์ห้าพัน เหลือตัวแค่นี้เอารอก นะฮะเห็นไหม นะครับ พลังเบรกนะฮะตัวนี้ห้ากิโล นะครับ แล้วก็รอบกลาง ห้าจุดหนึ่ง นะสังเกตดู เอ อาร์ ซี Spool นะ ผมพยายามจะพูด เอ อาร์ ซี Spool ตรงนี้เพราะว่า มันมัน cast ได้ดี นะเอา jig ก็ได้นะครับ เรื่องความสวยความงามนี่ก็คงต้อง ถามตัวท่านเองดูแล้วกันนะมันสวยเปล่านะครับ เพราะราคาเขาแค่พันกว่าบาทเองนะครับรุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท นะขยับไปเบอร์หนึ่งก็เบอร์ร้อยเบอร์ร้อยนะครับ X Cosima นะครับ หรือว่า Exima นะใครจะเรียก Exima ก็ได้นะ ไม่ว่ากัน รูปภาพเดี๋ยวหลังคลิปมันจะมีภาพให้เห็นว่าเออดีไซน์มันประมาณไหน ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ Ryobi สมัยนี้นะทำออกมาเขาสวยมากเลย รุ่น แอล ที ตัวนี้มันเป็นโมเดลล่าสุดเลยนะ สองพันยี่สิบสาม นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่เคยทำ light touch ออกมาเลย นะประมาณนี้แบบว่าแข็งแรงแต่หนักนะฮะเดี๋ยวนี้น้ำหนักเริ่มต้น ร้อยเก้าสิบนะร้อยแปดสิบเก้ากรัมอย่างเงี้ย เนี่ยเบอร์พันร้อยร้อยเก้าสิบกรัมถือว่าผมถือว่าเบามากนะ ถ้าเกิดว่าได้ลูกปืนเท่านี้ ความแข็งแรงขนาดนี้นะ option ประมาณนี้นะแขนเกลียวแบบนี้แล้วก็น้ำหนักแค่นี้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นอ่ายี่ห้อยี่ห้อที่เราคุ้นๆกันนะ ต้องมีของเจ็ดพันนะ นะ ก็ฝากเอาไว้นะฮะสำหรับรอก spinning ดีๆ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่จะซื้อรอกเพิ่ม เอาไว้เป็นรอก spare หรือว่ามือใหม่ที่กำลังจะจัดชุดใหม่ที่ราคาไม่แพงที่งบประมาณไม่เยอะ แต่อยากได้ของดีๆนะ ก็นี่เลยนึกถึงตัวนี้เลย สั่งซื้อนะฮะ ก็เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์แอดไว้ให้ ใครที่ดูอยู่ใน YouTube นะฮะก็ทักมาก็ได้นะ หรือดูในเพจอยู่ง่ายเลยทักข้อความเข้ามาเลยนะ ยังเหลือเบอร์นี้อยู่ไหมเบอร์เบอร์นี้ไหม เบอร์พันหนึ่งเบอร์ห้าพันนะฝากไว้ด้วย X Cosima นะครับ จาก Ryobi นะฮะ แอล ที สองพันยี่สิบสาม นะผมไปก่อนสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์พบกันใหม่ คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรก็จะได้ไม่พลาดแคมเปญดีๆกลางคืน เจอกันใน Facebook แฟนเพจร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์มีประมูลของ เปิดสิบบาทนะ แทบทุกวันเลยนะ ของราคาถูกมากไปละ สวัสดีครับ